โอเคทุกคนก็คือก่อนหน้านี้เรามาทำงานกับหลุยแล้วทีนี้เราโดนขโมยรถตอนแรกอะเราฟาร์มอยู่นี่อมองสีแดงใช่ไหมแล้วเราก็ฟาร์มจนเราขับตามหาเราขับมาที่กระดาษนี้เพื่อมาเอารถของคนที่ช่วยเราเขาเป็นเพื่อนที่ฟาร์มเนี่ยนะเขาบอกเออเนี่ยมันจะมีพวกที่ชอบขโมยรถแล้วชอบดึงของในรถเราไปขายถ้าสมมติเราฟาร์มใช่ไหมเราเอาของใส่ท้ายรถอย่างเงี้ยเขาอะก็จะดึงของจากท้ายรถเราอะไปขายเหมือนใช้ให้เราฟาร์มฟรีตัวเองก็รอดึงของเฉยๆแล้วทีเนี้ยก็คือเราก็เลยขับตามหาตามจุดทำงานต่างๆจนเรามาเจอรถอยู่ที่อมองสีเขียวแล้วหลุยก็บอกว่าเออเนี่ยเขามีแก๊งนะ แป๊บนึงแป้ง
อ่ะฮะ
ก่อนหน้านี้เห็นมีคนขึ้นรถไหม
ไอ้รถคันสีเทานั่นใช่ไหมเหมือนจะมีปะ
ใช่ใช่ เราเห็นใช่ไหม
เหมือนเห็นขยับรถแล้วก็วิ่งเข้าไปจะใส่เป็นสูทอะไรสักอย่าง
นี่ไงเราออกไปถามเลยดีกว่าปะ มาแป้งมา เก็บทรงก่อนเดี๋ยวไม่โก้ ไหนอะชุดน้ำเงินหรอคนนั้นหรอ
แม่งเดินขึ้นรถมั่วเลย ล็อกคันนี้ไว้แม่งไปขึ้นคันข้าง
ฮัลโหลจำเราได้เปล่า
ๆจำได้ครับจำรถได้ครับ
อ๋อ
เอาคนนั้นคือใครอะหัวเทาๆฮะ
เขาน่าจะเห็นเราจากอมองแดง
อ่า
สวัสดีครับ มาคุยกับผมเลยดิสูทน้ำเงินอ่ะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน ได้ยิน
ฮัลโหลคนผู้หญิงผมขาวจำผมได้เปล่าเราเจอกันที่แต่งตัวไง
นะครับ
ใช่จำได้
พี่ชายขโมยรถผมทำไมครับ
จำได้ไหม
ใครขโมย
ได้
เนี่ยฮะ200 โลคันนี้ครับ TST 388รถผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ขโมยนะรถผมอยู่คันนู้น
พี่บอกว่าอยู่คันนี้แล้วพี่ขึ้นรถผมเปิดท้ายกระบะได้ไงอะ
ตอนแรกผม นึกว่ารถผมไง
มันเปิดกระบะได้ด้วยเหรอครับงั้นผมขอ test เปิดรถพี่หน่อยพี่เปิดปลด
เอา
ไม่มันใคร
ล็อกกุญแจรถพี่หน่อยผมจะลองเปิดกระบะดู
เปิดรถก็ได้ไงหลุย
มันเปิดรถใครก็ได้
อ๋อ
อ่างั้น
แจ้งตำรวจตรวจแจ้งตำรวจตรวจลายมือเลยครับ
พี่เห็นไหมใครขับรถผมมาใส่ชุดสีดำพร้อมหน้ากากดำด้วยพี่เห็นไหม
โอ้โห
อ๋อไอ้โจรไงมันดมรถผมเหมือนกัน
ไม่ใช่คุณแน่นอน ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมใช่ไหม
อ๋อ
เออระวัง
คุณคนนี้ก็จะโทษผมอยู่แล้วอะเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยเงียบๆก่อน
โอ้โหตกใจ
คือ
เงียบๆก่อน
เลยตกใจเลย
ผมก็ไม่ได้จะขโมยรถนายนะ
ก็ตอนแรกผมขับมาจากไอ้อมองแดงอ่ะใช่ผมขับวนเลยจนมาเจอรถผมจอดอยู่เนี่ยผมเลยถามพี่ว่าพี่เห็นไหม
ตอนแรกอ่ะผมก็งงว่าเอ้ยทำไมรถคันนี้มันจอดอยู่นานแล้วทำไมไม่มีเจ้าของ ผมก็ขับรถคันนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ได้รถคันนี้รถผม
อืม เอาผมนะฮะผมยืนสังเกตการณ์อยู่สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวผมเอาของให้ฮะในรถครับ
มันจะมีพวกขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันชอบมาดมรถ
มันจะมีสองคน
อ๋อตอนแรกผมเห็นมันใส่ดำหมดเลยครับทั้งตัวดำหมดเลยครับมันไม่มีแก๊งอะครับ
มันจะมีหนึ่งคนนะใส่ไอ้โม่ง
อ่าใช่ครับน่าจะคนเดียวกับผมนะครับ
แล้วถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาในรถให้ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
เราจะแก้ปัญหามันยังไงได้มีแนวทางไหม
ผมอุ้มเอ๋อมันได้ไหม
ไม่ได้ตำรวจไม่มี
อ้าวรถผมมันไม่ล็อก
ฮัลโหลคุณผมขาวไปเก็บไปทำงานด้วยกันไหม
หืม
ผมขาวคนไหนครับ
ผมขาวผมยาวดี
อ๋อภรรยาผมทั้งสองคนเลยครับ
โอ้โห
ฮะฮะไอหลุยไอเวน
เฮ้ย งั้นแสดงว่าไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ผม
ฮัลโหลควีน
ฮัลโหล อ่า
ใช้รถจอดไว้แถวไหนก็ได้
เอาทำไมอ่ะ
จอดแอบด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เอาจะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วครับ
ไม่คือตอนเนี้ยเจอแล้วเหมือนเขาขับรถมาจอดทิ้งไว้อ่ะ
ใช่คนในทวิตปะใช่คนในทวิตปะ
คนไหนอ่ะเดี๋ยวรอดูเห็
ที่เขาจับได้อะสองคนอ่ะ
นมีคนบอกว่าเขาชอบขับรถมอไซค์สองคนอ่ะเดี๋ยวขอเช็คทวิตก่อนนะแป๊บนึง
ใช่ปะ อืมได้ได้ได้
โอเคโอเค ไหนอ่ะในทวิตมีอะไร เปิดดี เฮ้ยเอ้ย ไหนคะไหนคะเบอร์เราเบอร์อะไรอ่ะ ฮัลโหล
ครับผม
อันนี้คือใช่ในทวิตใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเราไปจับเขามายังไงอ่ะ
อ๋อตอนแรกคือพวกผมวิ่งไล่ตามเขาแล้วสักพักเขาก็หันมาสวนพวกผมอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอยู่กับพวกคุณไหม
แล้วผมก็ ตอนนี้อยู่หน้าสอนอครับยังเป็นศพอยู่ครับ
โอเคได้เดี๋ยวไปยื้อไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่านี่โดนขโมยรถเหมือนกันน่ะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวบอกคุณหมอให้
โอเค ได้ยื้อไว้ก่อนนะอย่าบอกอย่าพึ่งนะ
โอเค ครับผม
โอเคเดี๋ยวตามไป
ครับผม
โอเคค่ะหลุยได้ยินไหมหลุยได้
ว่า
ตอนนี้สองคนนั้นอยู่สอนอ่ะคนที่มันใส่หน้ากากใส่ชุดดำทั้งชุดอ่ะหลุยลองดูในทวิตเห็นแล้วใช่ไหมลองเลื่อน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 ไปหน่อยที่มันเป็นแถวแถวรถไฟ
คนไหน ที่โดนจับใช่ไหมอ่าใช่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 
ใช่ใช่ ตอนนี้ศพเขาอยู่ที่สอนอหลุยไปเลยไหมหงุดหงิดว่าบางอาจทำอย่างนี้กับคุยได้
เดี๋ยวเห็นชื่อทวิตอย่างนี้นี่ขึ้นหน้าเลยเดี๋ยวโอ้โห ใช่เลย ใช่เลยพี่ชาย
ของผมนั่นแหละมัน
เออผมขอเถอะพี่น้องผม
ไม่หลุย อะไร
เดี๋ยวผมไปด่ามันสอนอเอง
อะไรคืออะไร
ไอ้ตอสไงคนพิทบู
ไม่ไอตอนมันคือคนที่จับไม่ใช่หรอไอส่วนไอโม่งคือใครไม่รู้
ใช่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เออไปสอนอก่อน ไปเร็วแล้วมันร้อนอย่างนั้นที่ไอ้น้อง
โอเคไอ้ตอสเป็นคนที่จับโอเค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 ไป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 สอนอไปสอนอเธอขึ้นรถเธอขึ้นรถ
แป้งมา แป้งมาหลุยขับไหม เอาเอ้ยเรารถเขาอะเราเอารถเขามาเดี๋ยว
ต้องรีไว้แชทไง
ไม่ใช่
ขับ
ขับไปด้วยขับไปด้วยวิน
ไม่ใช่ครับ
เอ้ยเอ้ย
ขับไป
ไม่หลุยคนนั้นเขาบอกว่าให้ล็อกรถให้เขาหลุยไปล็อกรถเลยเขาบอกจอดตรงไหน
ล็อกไม่ได้มันไม่มีกุญแจ
เวรกรรมขับไปก็ได้วะ
เอ้ยมี รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ไอ้ นี่
มันจะ มันล็อกไม่ได้ มันไม่ให้มันไม่ได้โอนรถให้มันล็อกไม่ได้
เอาเหรองั้นจอดทิ้ง
เอาไหนลงดิลงดิอ่ะล็อกแล้วเนี่ย
งั้นปล่อยแม่งไปเหอะให้เขาพาไป
ลงได้ไง
ไปเร็ว ไปเร็วไปขึ้นฝั่งนู้นไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่มันปลดล็อกรถไม่ได้
เวน
ไอ้ตอนเป็นคนจับได้ใช่ไหมไปขึ้นรถ
ไปเร็วไปสอนน้องอยากไปกระทืบหน้ามันหงุดหงิดอยากติดคุก
เดี๋ยวให้ตอสยืนหันหลังแล้วใส่มาสักสี่ห้าหมัดหน่อย
ก็คือควีนเห็นก็คือตอนแรกอ่ะคนที่เขาให้เรายืมรถอ่ะเขาโทรมาถามว่าเอ้ยแบบเจอยังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทีนี้คุณก็เลยบอกว่าอ๋อ เจอรถแต่ไม่เจอคนเขาเลยถามใช่คนในทวิตไหมก็เลยอ้าวไหนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนก็เลยดูปุ๊บตอบกลับคนในทวิตไปว่าเอออยู่ไหนเดี๋ยวโทรกลับหาควีนหน่อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเขาโดนไอ้สองคนเนี้ยขโมยรถแหละขโมยของไปขายประมาณนั้นเขาจำได้เขาก็เลยไอ้นี่ตามล่าพอล่าปุ๊บไอ้สองนั้นวิ่งอยู่เขาก็เลยวิ่งใส่ไปเลย
อืมแล้ว ไอ้ตอสก็เลยจับได้ใช่ไหม
มั้งน่าจะอยู่สอนอ
เห็นตอสเป็นตำรวจด้วยอ่านชื่อทวิตแล้วก็ไปดูในดีซีใช่เลย
อะจะชนไหม นัดว่าแล้ว
รถมันแรงแล้วคนที่โทรมาบอกนี่เขาเป็นตำรวจหรือใคร
ไม่รู้เบอร์อะไรไม่รู้น่าจะคนโพสต์ทวิตแหละนี่ไงนี่ไงไอ้ศพสองตัวเนี้ย
ลง
อ้าวทำไมมีแค่คนเดียวเองอะ
อีกคนนึงไปเอารถครับ
ไม่ถึงศพอะ
นี่ไงก็อยู่นี่อีกคนนึงไงเนี่ย
ไม่เห็นรบกวนเด้งศพหน่อยได้ไหม
หมอฉีดยาผมเลยครับจะตายละโดนพวกมันต่อย
ตำรวจเข้าเวรเลยครับ
พี่ตาชาน
มึงขโมยรถทำไมเนี่ยมึงไม่มีปัญญาฟาร์มเหรอมึงสอบเข้าประเทศมันได้ไงเนี่ย
หลุยใจเย็นก่อน
ใครว่าเสียงเหมือนได้หลุยเลย
หลุยไง
หลุยเหรอ
เออ
รออุ้มนะ
แป๊บนึงนะฮัลโหล
ผมจะชุบแล้วถอย
ฮัลโหล
ว่า
อ้าวโทรมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เจอแล้วอยู่สอนอ
ล็อก
ใช่เหรอคนเนี้ยนะ
ห้ามหนีนะครับ
รถยัง
แป๊บนึงแล้วนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ
ตื่นมาห้ามหนีนะ
รบกวนถอดหน้ากากด้วยได้ไหมฮัลโหลคุณรบกวนถอดหน้ากากได้ไหมเอ้าคือเขาจะเมินเราอย่างนี้เลยเหรอเขาจะไม่พูดเหรอหรือยังไงขอดูหน้ามึงชัดๆหน่อยดินี่นะไอ้โจรใจชั่วก็นั่นแหละวิธีการของเขาก็คือการที่เขาขโมยรถของคนอื่นแล้วก็รอให้คนอื่นเอาไปพาวรถแล้วก็เอาของใส่พอของใส่รถปุ๊บเขาก็ดึงของตรงที่เขามีรถอะเอาไปขายเหมือนให้คนอื่นทำงานให้
ตำรวจมาแล้ว
หลักการทำงานของเขาเป็นอย่างนี้
เป็นอะไรกันนะ
คุณตำรวจขอแจ้งความ
อะไรครับ
เห็นผู้ชายสองคนนี้ไหม
เห็นครับ
เสื้อดำก็คือก่อนหน้านี้เขาก่อเหตุก็คือขโมยรถในตอนที่คนอื่นเขาทำงานอยู่แล้วเอาของในท้ายรถไปขาย
เนี่ยครับ4 คนโดนคนละ5,000นะครับจำคุกอีก30 นาที
ผมขโมย2 คนนะผม
ไม่ก็คนที่แจ้งความก็มี4 คนนะครับ
ใช่มีผู้เสียหายทั้งหมด4 คนยกมือให้ตำรวจดูหน่อยได้ไหม
ผม200 โลครับ
สองคนนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ
200 โลผมหมดคันเลยครับ
200 โลผมด้วยฮะ
ที่ผมยืนยันได้ที่ผมขโมยเนี่ย2 คนนี้แค่นี้แหละไปกับเพื่อนมาที่เหลือผมไม่รู้อะ
ที่ผมไล่ถามมาเขาบอกว่าโจรที่ใส่โม่งมีแค่2 คนในประเทศครับผมไปถามพวกแก๊งใหญ่ๆมาเขาบอกมีอยู่2 คนนะที่ออกขโมยรถอ่ะ
ใช่แล้ว
เราผมทำไมครับเนี่ย
แล้วตามที่ทำงานอ่ะคือตอนที่ใช่คนนั้นตามที่ทำงานแล้วตอนที่จอดรถอ่ะคือไล่ถามทุกคนนะว่าเนี่ยเห็นมีใครขับรถอันนี้มาไหมเขาก็บอกเห็นนะมีผู้ชายคนนี้คนนี้คนนี้เขาขับรถมาใช่มีทุกอย่าง
คุณตำรวจผมเจ็บมือนะครับมาล็อกผมทำไมเนี่ย
ครับ4 คนก็ปรับ20,000นะครับคุณขโมยรถอะจำคุกก็แค่120 นาทีเองนะครับ
เขาจ่ายค่าหมอไปยังแล้วของที่เราเสียไปอ่ะ
มันเอาของที่เราได้ไปขายมันก็จ่ายค่าได้แล้วมั้งคดีอ่ะ
การทำงานของตำรวจประเทศนี้เขาทำกันยังไงจับคนร้ายแล้วก็
จับปุ๊บแล้วก็ขังเลยครับ
อ้าวไม่มีการนี่หรอ
ไม่มีครับไม่มี
งงไม่มีการแบบนู่นนี่นั่นหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่วิ่งตาม
เจอวิ่งตาม
ยังไงอ่ะ
คือเขาจับปุ๊บคุณแจ้งความไปเขาจับได้เขาก็ดำเนินคดีเลยครับใส่บินใส่อะไรเรียบร้อย
แล้วเขาจะลดโทษไหม
ไม่ครับปล่อยเซอร์ครับ
ไม่ลดเลยใช่ไหม
จับพวกคุณก็ไปฟาร์มต่อได้เลยครับ
อ้าวจะเรียกค่าเสียหายได้ไหม
ถ้ามันมีค่าเสียหายจากพวกคุณ
เป็นค่าสิน
เงินจ่ายตำรวจไปแล้วเหรอครับ
ไม่ค่าสินใหม่เพราะว่าเขาเอาของในรถที่พวกเราฟาร์มเต็ม200 โลไปขายด้วยนะ
20,000
ใช่20,000ก็จริงแต่เขาไม่ได้ทำแค่คันเดียวไม่ได้มี200 โลแค่คันเดียวซึ่งมีทั้งหมดอยู่4 คน
เย็ดเด้อ
แล้ว
ก็เท่ากับได้800 โลอ่ะ
อืม
คันละ200อ่ะ
แล้วเขาจะมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ แล้วถ้าบอกเขาไม่มีจ่ายไม่ได้นะ
ก็เท่ากับ100,000อ่ะเอ้ย80,000 ป่ะพี่
แค่วันนี้แล้วเหมือนมีเมื่อวานอีกเมื่อวานหลุยก็โดนขโมย
ไปควีนไปตามสักรอบหนึ่งก่อนไปแป้งจะนอน
นะเบฟไปเร็วเอาคะแนนมา
200
จะไปฟาร์มสีอะไร
สีเขียวอยากได้
สีเขียวถามหลุยก่อนหลุยไปฟาร์ม
ใครชื่อเบฟครับ
เบฟไงเบฟ
ขอฟังเสียงอีกสักรอบได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คุ้นหูไงไม่รู้อ่ะ
เบฟไงเบฟ
เดี๋ยวที่คุ้นหูอ่ะนึกอยู่
เบฟอ่ะเบฟอ่ะรู้จักอ่ะเปล่า
ไอเสียงเขาคุ้นหูอ่ะ
เบฟอ่ะเบฟอ่ะ
มึงก็เบฟอย่างเดียวเลยกูรู้จักชื่อ
คุณหมอเบฟอ่ะ
อ๋อ ถ้าบอกหมออ่ะนึกออกเลย
เบฟเป็นไงล่ะ
จำแต่เรื่องดีๆจริงๆเรื่องเหี้ยไม่เคยจะจำ
หรือไปทำสีอะไรไปทำสีเขียวไหมเบฟจะไปทำสีเขียวเหมือนกันไม่แต่หมายถึงว่าไปเก็บเอามองสีเขียวด้วยกันไหม
ไป
สีเขียวนะ
มีแล้วค่ะ
ไป
จบแล้ว
บายบายค่ะ
ไปติดรถไปด้วย
ติดได้ค่ะคันนู้นนะคะ
เต็มแล้วครับนั่งสองคนเต็มแล้ว
เบฟไปขายของก่อนได้ไหมมีเอามองอยู่ในตัวเพราะก่อนอันนี้ไปทำมาโหอยากรู้บทสรุปของไอ้สองตัวนั้นว่ะ
กลางฉุดเลยอะดีเจอะ
ไม่แบบโอ้โหเมียนป่านนี้นะทำงานได้20,000แหละ
จัดตรงนี้อย่าขึ้นฟุตบาทกูโดนปรับมาแล้วอย่าขึ้นฟุตบาทกูโดนปรับมาแล้ว
ตำรวจมีคนเดียวมึงกลัวใคร
อันนี้คืออะไรครับไปไหนครับ
ขายของก่อนขายของก่อนในตัวหลุยก็มีของไม่ใช่หรอที่ไปโผล่มา
ใช่ใช่ไป
อะไรของหลุย
เออ
ไปเร็ว
มาฟาร์มกับพี่จอไปแล้วเจ๊
จะไปอย่างเดียวเลยรถแม่งขึ้นไม่ได้
รักนาจุ๊บจุ๊บ
รักเฉย
เบี้ยนเหรอเนี่ย
เอ้ยนิดนึง
อยู่ๆก็รักเฉย
รักทุกคนนะตอนเนี้ยหนูไปปวดหัวกับเพื่อนมา
เดี๋ยวนะเราไปเปลี่ยนสีรถก่อนได้ไหมอ่ะอยากได้สีขาว
ไปอู่สิ
ไปอู่อ้าวแต่รถเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่เสร็จ
เอ้า
ไปไว้
เอ้า
ยัง
ไว้
ช่างเปลี่ยนสีให้ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เป็นไร
ช่างหมดเหรอ
ไอ้นี่อยู่จะใช้สีขาวเหลือบสีน้ำสีฟ้า
ต้องดูอีกว่าฟ้าไหนช่างปรากฏตัง
ช่างปรากฏตัง
ตังหมดแล้วช่างก็เอารถกูไป what
ใช่แล้วเขาเอามาคืน
ถอย
เฮ้ย
นั่นแหละ
อีกนิดนะ
ช่างซ่อมแล้วก็เช็ดให้ด้วย
ช่างเกิดจากฆาตกรรม
ใช่คุ้มเลยนะมึง
มาแกงนี้มีหาทุกคนเลย
ฮะ
มีหาทุกคนเลย
ไม่รู้
ไม่หาไม่สีแดงอะ
เอามันไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันไม่มี
ถ้ามีอ่ะ
เอามีก็ใส่
เหรอสีแดงทั้งตัวพอแล้วมั้ง
เอา
เหลื่อมฟ้านะ
ค่ะ
ดูฟ้าด้วยต้องไล่ก็ฟ้าไหน
ฟ้านี้สวย ต่อวะ
เออฟ้านี้สวย
เฮ้ยอันนี้สวยกว่า
ฟ้านี้ฟ้านี้ฟ้านี้
เอ้ยอันนี้
อันนี้
อันนี้
เปลี่ยนชุดก่อนไหมหรือยังไง
ไปเลยค่ะ
หรือจะไปทำงาน
ไปเปลี่ยนชุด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 เป่าหูอยู่นะ
ไปเปลี่ยนผมก่อนละกันไปเปลี่ยนผมเหมือนให้ครบให้เหมือนทุกคนก่อน
ได้
ไปเปลี่ยนผม ไปเปลี่ยนชุดไปสากข้างหลัง
ทำทุกอย่าง
ไม่สักไอ
อยากสากครับไปฉากหน่อยจะได้เปลี่ยนผม
ทำงานก่อนไหม
ก็ไปฉากก่อนน่ะตัง
ทำงานก่อนไหม
มี
ทำงานก่อนไหมไอ้สัก
มีตังอยู่ฉากง เอาสัก5 สีเลยไหมเจ๊
แดงดำ
สีแดงดำใช่เนี่ยคือจะทำแดงดำแต่ว่าสีไอเนี่ยมัน
ถ้าสีมันไม่เข้าให้สลับกัน
เอ้ยสีแดงนี่ได้ปะวะ
ได้
สวยนะ
เหมือนที่ดารินอยู่
สวยอะสวยสวยสวย
ไม่คือตั้งใจจะให้มันเป็นสีนี้แหละแต่ว่าสีที่เคยใช้มันเป็น50 53 50เอ้ย54 53หรือ53 54นั่นแหละเอาเลยละกัน
เจไม่งั้นเจก็สลับ1กับ2อะถ้าสีมันไม่ได้ดังใจอะของกี่สลับ1กับ2
เปลี่ยนสีแค่100 เดียวเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยเอาดี
เปลี่ยนสีเปลี่ยนผม100
โอ้โหเอาดีถูกมาก
ถูกจริง
ถูกมากทำงานได้ตั้ง 5,000 ต่อรอบ
แต่ว่ารถมันแพงอย่างอื่นมันแพงไงค่าครองชีพในด้านอื่นมันแพงมากกว่า
โดนใจสายแฟชั่น มี
แต่เมืองนี้
ติดนึงก็เปลี่ยนได้ทั้งวันอะ
5,000ก็คือเปลี่ยนได้ทั้งวันเอาจริง
อยู่ได้เป็นปี
โดนใจ
ไม่เคยเปลี่ยนสีรถเลย จนมาถึงเมืองนี้
จนกระทั่ง
เมืองนี้เลยจริงๆปกติไม่เปลี่ยนสีรถนะขี้เกียจ
เนี่ยกูเห็นคำว่ารถเป็นแล้วกูก็หวั่นๆกับจิตใจ <laughs> กลัว
<laughs>
กลัว
คนจากรูเปสว่าสั้น
ประเทศแก๊งดีๆทั้งนั้นแต่ละคน
หาชุดที่แบบมันใส่ได้3 สีได้ปะ
แป๊บนึงนะขอมือก่อนโอเคเอาเป็นว่าเราก็แจ้งความดำเนินคดีอะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารอดูผลของไอ้สองคนนั้นว่ามันจะแค้นฝังหุ่นเจอไหนนะจะไปแอบตีมันแอบต่อยมันเลยโอเคถ้าสมมติอยากจะเจอเราในเมืองวีเคนก็เข้ามาเล่นเข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้เนาะหรือถ้าเจอแล้วหรือรู้จักกันก็เข้ามาเล่นเข้ามาสนุกเข้ามาช่วยกันทำงานก็ได้เพราะตอนนี้จนมากเลยเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คุณด้วยนะคะตรงนี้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 บ๊ายบายไปแล้ว